พระคำก่อนนอนพระธรรมสุภาษิตบทที่31คําคำตักเตือนกษัตริย์ถ้อยคำของเลมูเอลพระราชาแห่งมัสาาราชชน,นีได้สอนคำนี้ไว้แก่พระองค์อะไรเล่าลูกแม่เอย๋ยอะไรเล่าลูกแห่งท้องแม่เอย๋ยอะไรเล่าลูกแห่งคำปฏิญาณของแม่เอย๋ย อย่าให้กำลังของเจ้าแก่ผู้หญิงและให้ทางของเจ้าแก่ผู้ทำลายพระราชาใดๆโอเลมูเอลเอ๋ย e e ไม่สมควรที่พระราชาไม่สมควรที่พระราชาจะเสวยเหล่าอางุนหรือผู้ที่ครอบครองจะปรารถนาสุราเกรงว่าเขาจะดื่มและลืมคำที่ตราเป็นกฎหมายนั้นเสียและวินิจฉัยความของเจ้าทุกให้เขวไป จงให้สุราแก่ผู้ที่กำลังพินาศและน้ำองุ่นแก่ผู้ที่ทุกข์ใจอย่างขมขื่นจงให้เขาดื่มและลืมความยากจนของเขาเพื่อจะจดจำความระทมทุกข์ของเขาไม่ได้อีกต่อไปจงอ้าปากของเจ้าแทนคนใบ้เพื่อสิทธิของคนที่ถูกทิ้งร้างอยู่จงอ้าปากของเจ้าพิพากษาอย่างชอบธรรม รักษาสิทธิของคนจนและคนขัดสนให้คงอยู่คำสรรเสริญภรรยาที่ดีใครจะพบภรรยาที่ดีเธอประเสริฐยิ่งกว่าทัพทิมมากนักจิตใจของสามีเธอก็วางใจในเธอและสามีจะไม่ขาดกำไรเธอทำความดีให้เขาไม่ทำความร้ายตลอดชีวิตของเธอเธอสแสวงขนแกะและป่าน และทำงานด้วยมืออย่างเต็มใจเธอเป็นเหมือนกําปั่นของพ่อค้าเธอนำอาหารของเธอมาจากที่ที่ไกลเธอลุกขึ้นตั้งแต่ยังมืดอยู่และจัดอาหารให้ครัวเรือนของเธอและจัดงานให้แก่สาวใช้ของเธอเธอพิเคราะห์ดูไร่นาแล้วก็ซื้อไว้ด้วยผลน้ำมือของเธอเธอปลูกสวนองุ่น เธอคาดเอวของเธอด้วยกำลังและกระทําให้แขนของเธอเข้มแข็งเธอรู้ว่าสินค้าของเธอจะได้กำไรกลางคืนตะเกียงของเธอก็ไม่ดับเธอยื่นมือออกจับในและมือของเธอจับเครื่องปัน่นเธอหยิบยื่นให้คนยากจนเธอยื่นมือออกช่วยคนขัดสน เธอไม่กลัวหิมะมาทำอันตรายแก่คนในครัวเรือนของเธอเพราะเขาสวมเสื้อสองชั้นเธอทำผ้าปูสำหรับเธอเสื้อผ้าของเธอทำด้วยผ้าลินินเนื้อละเอียดและผ้าสีม่วงสามีของเธอเป็นที่รู้จักที่ประตูเมืองเมื่อท่านนั่งอยู่ในหมู่พวกผู้ใหญ่ของแผ่นดินนั้นเธอทำเครื่องแต่งกายด้วยผ้าลินินไว้ขาย เธอส่งผ้าคาดเอวให้แก่พ่อค้ากำลังและความสง่าผ่าเผยเป็นอาภรณ์ของเธอเธอหัวเราะให้แก่เหตุการณ์ที่จะมาถึงเธออ้าปากกล่าวด้วยสติปัญญาและคำสอนเจือความเอ็นดูอยู่ที่ลิ้นของเธอเธอดูแลการงานในครวัวเรือนของเธอและไม่ชุบมือเปิบลูกๆของเธอตื่นขึ้นมาก็ชมเชยเธอ สามีของเธอก็สรรเสริญเธอว่าสตรีเป็นอันมากทำอย่างดีเลิศแต่เธอเลิศยิ่งกว่าเขาทั้งหมดสเสน่เป็นของหลอกลวงและความงามก็เปล่าประโยชน์แต่สตรียำเกรงพระเจ้าสมควรได้รับคำสรรเสริญจงให้เธอรับผลแห่งน้ำมือของเธอและให้การงานของเธอสรรเสริญเธอที่ประตูเมือง ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานสาธุการข้าแต่พระเจ้าพระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงประทานถ้อยคําที่จะนําพาชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายคือพระวจนะศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าเป็นถ้อยคําที่ให้ชีวิตขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงสอนให้ข้างหลายสามารถที่จะเข้าใจและโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีอํานาจในการปกครองในการดูแล ให้ข้าพเจ้าสามารถที่จะเข้าใจในการดูแลเหมือนดังกษัตริย์ขอพระคุณพระเจ้าโปรงทรงโปรดประทานสิ่งดีให้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายขอทรงโปรดประทานพระพรเป็นพิเศษแก่บรรดาผู้ที่เป็นภรยาแก่สตรีทั้งหลายที่ทุกคนเหล่านั้นจะมีความสง่างามไม่เพียงแต่มีเสน่ห์ภายนอกแต่จะมีชีวิตที่ยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้าขอพระคุณสำหรับพระคำของพระองค์ที่ทรงโปรดประทานแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย ทั้งหลายจึงร่วมใจกันขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานในนามพระเยซูเจ้าอาเมน